โลกที่พิมพ์เงินไม่หยุดและการกบฏเงียบของประชาชน โลกที่พิมพ์เงินจนคนลืมค่าของมัน ในทุกวินาทีที่คุณกำลังฟังเสียงนี้ มีเงินใหม่กำลังถูกสร้างขึ้นจากอากาศ ไม่ใช่ทองคำ ไม่ใช่แรงงาน ไม่ใช่ทรัพยากรจริงใด ๆ แต่คือตัวเลขที่เพิ่มขึ้นบนสมุดบัญชีของธนาคารกลาง สิ่งที่เรียกว่าเงิน ซึ่งเคยหมายถึงความมั่งคั่ง วันนี้กลับกลายเป็นเพียงสัญญาเชื่อใจ สัญญาว่ารัฐจะยังรักษาค่าของมันไว้ได้ แต่คำถามคือพวกเขายังทำได้อยู่หรือ เพราะทุกครั้งที่รัฐบาลออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ เช่นเช็คช่วยชาติ หรือ stimulus check มันไม่ใช่การสร้างมูลค่าใหม่ของโลกใบนี้ แต่มันคือการขโมยอนาคตของผู้ถือเงินทั้งหมด โดยไม่ต้องใช้ปืนแม้แต่กระบอกเดียว พอในปี สองพันยี่สิบ เมื่อสหรัฐแจกเช็คกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ สามหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท มันไม่ได้ช่วยให้เศรษฐกิจฟื้นอย่างแท้จริง แต่กลับเป็นชนวนให้สินทรัพย์พุ่งทะยาน ดันตลาดหุ้นพุ่งขึ้น ราคาบ้านขึ้น และ bitcoin พุ่งจาก หกพันห้าร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จนราคาพุ่งไปถึง ห้าหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท ในเวลาเพียงปีเดียว คนที่เข้าใจเกมเงินเฟ้อนี้รวยขึ้นมหาศาล แต่คนที่เชื่อว่ารัฐบาลจะช่วยได้กลับต้องสูญเสียค่าของเงินไปอย่างเงียบๆ Uptober และฤดูกาลที่เงินไหลเข้าสินทรัพย์ ในโลกของ bitcoin มีเดือนหนึ่งที่ถูกเรียกว่า Uptober เดือนตุลาคมที่ราคามักทะยานขึ้นทุกปี ราวกับมีมนต์สะกด มันไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เป็นจิตวิทยาของระบบ เดือนที่นักลงทุนเริ่มเดิมพันกับอนาคต หลังผ่านช่วงซึมเศร้าในไตรมาสสาม และทุกครั้งที่รัฐบาลพูดถึงการอัดฉีดเงิน ตลาดสินทรัพย์เสี่ยง ก็เหมือนจะจุดระเบิดไฟใหม่ได้เสมอ เมื่อโดนัลด์ทรัมป์พูดถึงแนวคิดเช็คกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ ด้วยเงิน หนึ่งพัน ถึง สองพัน ดอลลาร์ต่อครัวเรือน หรือประมาณ สามหมื่นสามพัน ถึง หกหมื่นหกพัน บาท นักวิเคราะห์ทั้งโลกต่างหันมามอง bitcoin อีกครั้ง เพราะทุกครั้งที่เงินใหม่เข้าสู่ระบบสินทรัพย์ที่หายากจะกลายเป็นที่หลบภัย และไม่มีอะไรหายากกว่านี้อีกแล้ว เมื่อเราพูดถึง bitcoin จำนวนจำกัด ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ การพิมพ์เงินไม่ใช่ของฟรี ลองนึกภาพว่ามีสระน้ำอยู่หนึ่งสระที่ทุกคนในหมู่บ้านใช้ร่วมกัน ทุกเช้าคุณตักน้ำจากสระนี้ไปใช้ แต่มาวันหนึ่ง มีคนแอบเปิดก๊อกเติมน้ำเข้ามาเรื่อยๆ น้ำดูเหมือนมีมากขึ้น แต่ความเข้มข้นของแร่ธาตุลดลง จนสุดท้ายมันไม่ใช่น้ำบริสุทธิ์อีกต่อไป มันคือน้ำเจือจาง ระบบการเงินโลกก็เช่นกัน ทุกครั้งที่พิมพ์เงินเพิ่ม มันทำให้มูลค่าที่แท้จริงเจือจางลง และสิ่งที่ถูกทำให้เจือจาง คือแรงงานและหยาดเหงื่อของคุณ ในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมื่อสหรัฐอเมริกาเลิกผูกค่าเงินกับมาตรฐานทองคำ เงินดอลลาร์ไม่ได้มีทองคำมารองรับอีกต่อไป ตั้งแต่นั้นมาธนาคารกลางสหรัฐสามารถพิมพ์เงินเพิ่มได้ไม่จำกัด ใน ห้าสิบ ปีหลังจากนั้น ปริมาณเงินเพิ่มขึ้นมากกว่า สามสิบ เท่า และสิ่งนี้ทำให้มูลค่าของดอลลาร์ลดลงกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่น่ากลัวคือไม่มีใครรู้สึกถึงการปล้นครั้งนี้ เพราะมันเกิดขึ้นช้าๆ และใช้เครื่องมือที่ถูกกฎหมาย เมื่อคุณฝากเงินไว้ในธนาคาร คุณคิดว่าคุณกำลังเก็บเงินไว้ใช้ในอนาคต แต่ในความจริง คุณกำลังปล่อยให้มูลค่าของแรงงานคุณหายไป ทุกปีเงินที่คุณถือไว้มีค่าลดลงเฉลี่ย หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ และในบางประเทศตัวเลขนั้นอาจวิ่งไปจนเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงินใหม่ สินทรัพย์เก่า คนรวยไม่ถือเงินสด พวกเขาถือสินทรัพย์ เพราะพวกเขารู้ว่ารัฐบาลไม่สามารถหยุดพิมพ์เงินได้ ระบบเศรษฐกิจโลกถูกออกแบบให้ต้องเติบโตด้วยหนี้ เงินใหม่ที่ถูกสร้างขึ้น ต้องไหลไปที่ไหนสักแห่ง และมันมักไหลเข้าสู่สินทรัพย์ที่มีจำกัด บ้าน หุ้น ทองคำ หรือ bitcoin ทุกครั้งที่รัฐบาลประกาศ มาตรการช่วยเหลือ ตลาดสินทรัพย์จะตอบสนองก่อนใคร เงินไม่เคยช่วยคนจน มันเพียงเพิ่มช่องว่าง และในโลกยุคดิจิทัล สินทรัพย์ใหม่ที่หายากที่สุดคือ bitcoin bitcoin จากการทดลองสู่ระบบหลบภัยใหม่ ปี สองพันเก้า โลกเพิ่งผ่านวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ ธนาคารล้ม ผู้คนสูญเสียบ้าน และรัฐบาลอัดฉีดเงิน เพื่อพยุงระบบ ในวันเดียวกันนั้น มีคนชื่อซาโตชิ นากาโมโตะ ปล่อยซอฟต์แวร์ที่ชื่อ bitcoin ออกมา ในบล็อกแรกของระบบ เขาฝังข้อความหนึ่งไว้ว่า Chancellor on brink of second bailout for banks มันหมายถึงว่ารัฐมนตรีคลัง ใกล้จะอัดฉีดเงินช่วยธนาคารเป็นรอบที่สอง นั่นคือการประกาศสงคราม สงครามระหว่างระบบเก่าที่พิมพ์เงินจากอากาศ กับระบบใหม่ที่เงินไม่สามารถถูกปลอมหรือพิมพ์เพิ่มได้ bitcoin ไม่ได้เกิดมาเพื่อแทนธนาคาร แต่มันเกิดมาเพื่อถามคำถามง่ายๆว่าทำไมเราถึงต้องยอมให้ใครสักคนมาควบคุมมูลค่าของแรงงานเรา โลกสองใบ รัฐที่อัดฉีดกับประชาชนที่หนีออก ในปี สองพันยี่สิบ เมื่อสหรัฐอัดฉีดเงินกว่า ห้า ล้านล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านล้านบาท เพื่อต่อสู้กับโควิด bitcoin พุ่งขึ้นกว่า แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน สิบสอง เดือน สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันคือสัญญาณของระบบใหม่ ระบบที่ประชาชนเริ่มถอนความไว้วางใจจากรัฐ และหันมาวางความเชื่อ ไว้ในโค้ดที่โปร่งใสแทน เพราะในโลกเก่า เงินคือคำสัญญาจากรัฐบาล แต่ในโลกใหม่ เงินคือพลังคำนวณจากคอมพิวเตอร์ทั่วโลก และในเดือน Uptober ของทุกปี มันคือฤดูกาลที่คนทั้งโลกเริ่มตระหนักถึงพลังนั้นอีกครั้ง บางคนอาจมองว่า bitcoin คือการเก็งกำไร แต่บางคนมองว่ามันคือสิทธิมนุษยชนรูปแบบใหม่ สิทธิที่จะเก็บแรงงานของเราไว้ โดยไม่ให้ใครมาลดค่ามันได้ คำถามคือ เราจะยังคงเชื่อ ในระบบที่พิมพ์เงินไม่หยุด หรือจะเริ่มสร้างระบบใหม่ ที่เราเป็นเจ้าของมันจริงๆ เมื่อโลกไม่เชื่อรัฐอีกต่อไป และ bitcoin กลายเป็นสกุลเงินของเวลา ทุกระบบการเงินในประวัติศาสตร์ไม่ได้ล่มเพราะคณิตศาสตร์ แต่มันล่ม เพราะคนไม่เชื่อใจอีกต่อไป เมื่อผู้คนเริ่มรู้ว่า เงินที่ถืออยู่ไม่ได้เก็บค่าของแรงงานพวกเขาไว้จริง ๆ ความศรัทธาที่เคยหล่อเลี้ยงระบบก็เริ่มร้าว สิ่งที่เกิดขึ้นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จึงไม่ใช่เพียงการปฏิวัติเทคโนโลยี แต่มันคือการปฏิวัติศรัทธาทางเศรษฐกิจ และในใจกลางของการปฏิวัตินั้น มีสิ่งหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงกลาง สิ่งที่ไม่ต้องขออนุญาตใครในการเกิด สิ่งที่ไม่สนใจรัฐบาล ไม่สนใจธนาคาร สิ่งที่เชื่อได้ เพราะมันพิสูจน์ได้ ไม่ใช่เพราะใครพูด สิ่งนั้นชื่อว่า Bitcoin รัฐกับความกลัวในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ไม่มีอะไรทำให้รัฐกลัวได้มากไปกว่า สิ่งที่พวกเขาควบคุมไม่ได้ และไม่มีอะไรควบคุมยากไปกว่า ระบบที่ไม่มีศูนย์กลาง เมื่อเงินกลายเป็นซอฟต์แวร์ เมื่อเส้นลวดทองคำถูกแทนที่ด้วยเส้นโค้ดที่กระจายอยู่ทั่วโลก รัฐจึงไม่สามารถพิมพ์มันได้อีก ไม่สามารถอายัดหรือยึดมันได้ง่ายๆ และนั่นทำให้ผู้คนเริ่มเข้าใจว่าอำนาจไม่ได้อยู่ในธนาคาร แต่อยู่ในกระเป๋าดิจิทัลของตัวเอง เงินที่เชื่อใจกับเงินที่พิสูจน์ได้ ลองคิดดู ในระบบเก่า เงินคือสัญญาความเชื่อใจ ระหว่างประชาชนกับรัฐ ธนบัตรหนึ่งใบ คือการบอกว่าเรายอมเชื่อว่ารัฐจะรักษาค่ามันไว้ได้ แต่นับจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่สหรัฐตัดทองคำออกจากระบบ เงินจึงกลายเป็นตัวเลขที่อ้างด้วยอำนาจ ไม่ใช่ด้วยมูลค่า Bitcoin ทำลายตรรกะนั้นอย่างสิ้นเชิง เพราะมันไม่ได้ขอให้ใครเชื่อใจ แต่มันเปิดโค้ดให้ทุกคนตรวจสอบได้ ในโลกของ bitcoin ไม่มีรัฐ ไม่มีธนาคารกลาง ไม่มีผู้มีอำนาจผูกขาด ทุกเหรียญเกิดจากพลังคำนวณของเครือข่ายทั่วโลก และทุกธุรกรรมถูกบันทึกบนสมุดบัญชีที่ใครก็เปิดอ่านได้ นี่คือความโปร่งใสที่ระบบเก่าไม่เคยให้เรา มันคือเงินที่พิสูจน์ได้ เมื่อนี่คือเครื่องจักรของระบบเก่า ระบบการเงินปัจจุบันไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยการผลิต แต่มันขับเคลื่อนด้วยหนี้ รัฐบาลกู้เงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ประชาชนกู้เงินเพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน บริษัทกู้เงินเพื่อซื้อหุ้นของตัวเองคืน หนี้กลายเป็นออกซิเจนของระบบ แต่ทุกครั้งที่ระบบต้องหายใจมันต้องพิมพ์เงินเพิ่ม และทุกครั้งที่พิมพ์เงินเพิ่ม มันทำให้หนี้ในอนาคตถูกลดค่าอย่างไม่เป็นธรรม นี่คือวงจรที่ดูเหมือนขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แต่แท้จริงแล้วคือการขุดหลุมฝังอนาคต Bitcoin ไม่ยอมรับตรรกะนี้ มันไม่สามารถถูกสร้างจากหนี้ เพราะไม่มีใครสามารถสร้างมันจากศูนย์ได้ ทุกเหรียญต้องแลกมาด้วยพลังงานและเวลา ในขณะที่เงินกระดาษเป็นหนี้ที่ไม่มีวันชำระ แต่ bitcoin คือพลังงานที่ถูกแปลงเป็นมูลค่าถาวร เวลาหน่วยเงินที่แท้จริงของมนุษย์ เมื่อมองลึกลงไปกว่าราคา เงินไม่ได้เกี่ยวกับตัวเลข แต่มันคือเวลาชีวิต ทุกบาทที่คุณได้มา คือเวลาที่คุณใช้ ทุกบาทที่คุณเก็บไว้ คือเวลาที่คุณฝากไว้ในอนาคต แต่ถ้าเงินที่คุณถืออยู่สูญค่าทุกปี นั่นหมายความว่าเวลาชีวิตคุณก็สูญค่าไปพร้อมกัน Bitcoin จึงไม่ใช่เพียงระบบการเงินใหม่ แต่มันคือระบบการนับเวลาแบบใหม่ เวลาในระบบนี้ไม่เสื่อมค่า หนึ่ง bitcoin วันนี้เท่ากับหนึ่ง bitcoin ในอีก หนึ่งร้อย ปี มันคือเงินที่เก็บเวลาชีวิตไว้ได้อย่างเที่ยงธรรม รัฐ การควบคุม และเสรีภาพทางการเงิน รัฐบาลทั่วโลกกำลังพยายามผลักดันแนวคิดเงินดิจิทัลของรัฐ หรือ ซี บี ดี ซี Central Bank Digital Currency พวกเขาบอกว่านี่คือนวัตกรรม แต่ในความจริงมันคือเครื่องมือเฝ้าระวังทางเศรษฐกิจที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ เพราะมันแตกต่างจากเงินสดเหรียญ ซี บี ดี ซี นั้นจะทำให้รัฐเห็นได้ทุกการใช้จ่ายของคุณ สามารถลบเงินออกจากบัญชีได้ สามารถกำหนดวันหมดอายุของเงิน เพื่อเร่งหรือบังคับให้คุณใช้ และสามารถปิดบัญชีของใครก็ได้ภายในไม่กี่วินาที ในโลกที่รัฐเริ่มใช้เงินเป็นเครื่องมือควบคุมประชาชน Bitcoin จึงกลายเป็นเครื่องมือหลบหนีทางจิตวิญญาณ มันคืนสิทธิ์ในการใช้เงินให้กับปัจเจกบุคคล เพราะเงินคืออำนาจในการเลือก และเมื่อคุณไม่สามารถเลือกได้ คุณก็ไม่มีอิสระ จากทองคำสู่โค้ด วิวัฒนาการของความไว้วางใจ ทองคำเคยเป็นมาตรฐานของความมั่งคั่ง แต่ทองคำขุดยาก ขนย้ายก็ยาก และต้องเชื่อใจคนที่จัดเก็บ ในที่สุดมันจึงถูกแทนที่ด้วยกระดาษที่เขียนว่าแลกทองได้ แต่เมื่อไม่มีใครแลกทองจริงๆ คำสัญญานั้นก็หมดความหมาย แต่กับ Bitcoin ไม่ต้องสัญญาอะไรกับใคร เพราะมันคือทองคำที่เดินทางด้วยความเร็วของแสง มันเป็นทองคำที่ไม่มีใครยึดได้ เป็นทองคำที่ไม่ต้องเชื่อแค่ตรวจสอบ ในขณะที่ทองคำจริงต้องเก็บในห้องนิรภัย Bitcoin ถูกเก็บในเวลาที่เข้ารหัสไว้บนเครือข่าย และในศตวรรษนี้ความไว้วางใจได้ถูกแทนที่ด้วยความโปร่งใส เมื่อวอลล์สตรีทหันกลับมาหา Bitcoin ในช่วงต้นปีที่ผ่านมา บริษัทบริหารสินทรัพย์รายใหญ่ของโลก เช่น BlackRock และ เจ พี Morgan เริ่มยอมรับ Bitcoin อย่างเป็นทางการ ในฐานะสินทรัพย์ระยะยาว เพราะแม้พวกเขาจะเคยต่อต้าน แต่ตัวเลขไม่เคยโกหก ในขณะที่ทองคำมีมูลค่าตลาดราว สิบสาม ล้านล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สี่ร้อยยี่สิบเก้า ล้านล้านบาท แต่ Bitcoin มีเพียง Market Cap สองจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์ หรือประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านล้านบาท แต่หากมันเติบโตจนมีความผันผวนเท่าทองคำ เจ พี Morgan ประเมินว่ามูลค่ามันควรอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ต่อเหรียญ หรือประมาณ ห้าจุดสี่ ล้านบาท และเมื่อบริษัทขนาดยักษ์เริ่มเข้ามา โลกการเงินแบบเดิมก็เริ่มเปลี่ยนภาษา จากหุ้น พันธบัตร ทองคำ มาสู่ On-Chain Proof of Work Custody และ Halving นี่ไม่ใช่แค่สินทรัพย์ใหม่ แต่มันคือภาษาของยุคใหม่ Bitcoin กับเส้นทางสู่ หนึ่ง ล้านดอลลาร์ ในปี สองพันยี่สิบ เช็คจากรัฐบาลสหรัฐกระตุ้นเศรษฐกิจมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ หรือราว สามหมื่ เก้าพันหกร้อย บาท กลายเป็นมูลค่า สองหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ หรือราว หกแสนเก้าหมื่นสามพัน บาท หากว่าคุณเปลี่ยนมันเป็น Bitcoin ทันที แล้วถ้าในปี สองพันยี่สิบห้า มาตรการ Stimulus สองจุดศูนย์ ของทรัมป์เกิดขึ้นอีกครั้งล่ะ รอบนี้แจกเงิน หนึ่งพัน ถึง สองพัน ดอลลาร์ หรือราว สามหมื่นสามพัน ถึง หกหมื่นหกพัน บาทต่อครัวเรือน นี่คือการอัดฉีดเงิน ระดับล้านล้านดอลลาร์ เข้าสู่ระบบในเวลาอันสั้น และทุกครั้งที่เงินใหม่ไหลเข้า สินทรัพย์ที่จำกัดจำนวนจะดูดซับมูลค่านั้นไว้ นักวิเคราะห์หลายสำนักคาดว่า หากประวัติศาสตร์ซ้ำรอย เราจะเห็น Bitcoin แตะ หนึ่ง ล้านดอลลาร์ หรือ สามสิบสาม ล้านบาทต่อ bitcoin หนึ่งเหรียญ ภายในทศวรรษนี้ แต่นี่ไม่ใช่คำทำนายของราคา มันคือคำทำนายของความเชื่อ เมื่อประชาชนทั้งโลกเริ่มไม่เชื่อในเงินของรัฐอีกต่อไป ราคาของ bitcoin จะไม่หยุด เพราะมันไม่ได้วัดด้วยดอลลาร์ แต่มันวัดด้วยศรัทธาในระบบใหม่ เสรีภาพที่ต้องแลกด้วยความเข้าใจ แต่เสรีภาพย่อมมีราคา Bitcoin ไม่ได้ให้ความมั่งคั่งฟรีๆ มันให้ความรับผิดชอบ คุณต้องเก็บรหัสของตัวเอง คุณต้องเข้าใจความเสี่ยง คุณต้องเป็นเจ้าของจริงของเงินคุณเอง ในโลกที่คนส่วนใหญ่ คุ้นชินกับการมีคนดูแล การเป็นอิสระอาจดูน่ากลัว แต่ในความน่ากลัวนั้นมีพลังบางอย่างที่ระบบเก่าไม่มี นั่นคือความเป็นเจ้าของ Bitcoin จึงไม่ใช่เพียงเทคโนโลยี แต่มันคือบทเรียนของการเป็นมนุษย์อิสระ Uptober สัญญาณของการตื่นรู้ทางเศรษฐกิจ ทุกเดือนตุลาคมในโลกของ Bitcoin ราคาอาจจะขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือ ความเข้าใจของผู้คนที่เพิ่มขึ้น จากเดิมที่เคยถามว่า Bitcoin คืออะไร วันนี้ผู้คนเริ่มถามว่า แล้วทำไมเราถึงต้องพึ่งเงินที่พิมพ์ได้ไม่จำกัด นี่คือการเปลี่ยนคำถามที่ทรงพลังที่สุดของยุคสมัย เพราะเมื่อคำถามเปลี่ยน โลกก็เริ่มเปลี่ยน Uptober ไม่ใช่เพียงเดือนแห่งการขึ้นของราคา แต่มันคือเดือนแห่งการตื่นรู้ ตื่นรู้ว่าเราอยู่ในระบบที่ออกแบบมา ให้เราต้องสูญเสียค่าแรงงานไปเรื่อยๆ และตื่นรู้ว่าเรามีทางเลือกอื่น เมื่อโลกเข้าสู่ยุคที่ทุกอย่างเป็นดิจิทัล คำถามที่แท้จริงอาจไม่ใช่ Bitcoin จะไปถึงล้านดอลลาร์ไหม แต่คือเราจะยังยอมให้คนอื่น พิมพ์ค่าแรงของเราทิ้งไปทุกปีหรือเปล่า เพราะสุดท้ายเสรีภาพไม่ได้เกิดขึ้นจากการถือ crypto แต่มันเกิดจากการเข้าใจว่าเงินคืออะไร และเมื่อคุณเข้าใจสิ่งนั้น คุณจะรู้ว่า Uptober ไม่ใช่แค่เดือนของ Bitcoin แต่มันคือเดือนที่โลกเริ่มเลิกเชื่อในของปลอม ขอบคุณที่ติดตาม stackzat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.